ท่านวโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้พูดถึงนรกที่เรียกว่าเวจีมหานรก พูดมาพูดไปพูดมากเกินไปเลยทิ้งเรื่องสำคัญเสียเรื่องหนึ่ง คือลักษณะที่อาการที่ตายไปตกนรกท่านบอกว่าทำบาปท่าไหน ต้องไปเสวยผลในบาปท่านั้นวันนี้ขอย้ำสักนิดหนึ่ง นั่นก็คือว่าอย่างพระเทวทัตทำบาปในท่ายืน หรือท่าเดินด้วย ท่านก็เลยทางแข้งต่างขาทางแขนมันก็ท่ายืนมันก็ท่าชี้ฟังอำนาจ สำหรับพระโกกาลิกะนั่งอยู่ในท่าที่เรียกว่าเหยียดขาไปนิดหน่อย แล้วก็ตั้งเข่านิดหนึ่งเอามือรัดเข่า ถูกหอกตรึงอยู่ในลักษณะท่านั้น เพราะว่าพระโกกาลิกะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นลูกน้องของพระเทวทัต ไม่ใช่เป็นผู้แสดงอำนาจโดยตนเองเป็นแต่เพียงว่ารับบัญชาจากพระเทวทัต ก็เลยอยู่ในลักษณะที่ท่านั่งไม่ค่อยจะเรียบร้อย นี่สำหรับท่าของบุคคลผู้ฆ่าสัตว์ คือทุบหัวปลาบ้างสัตว์เล็กบ้างทำกินเป็นอาหาร ก็ไปนอนถูกอาการตรึงอยู่หมด ขยับเขยื้อนไม่ได้มีสภาพเหมือนกันถูกไฟเผาทั้งหกทิศ พอตรึงหมดแต่ว่ามีค้อน ไอ้เจ้าค้อนนี่มันตีแบบอัตโนมัติตีหัวให้แตกเพละลงมาก็หัวแตกเลือดกระจาย หัวเกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ พอเดี๋ยวเดียวหัวก็เกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ตีที่ไรหัวกระจายทุกที อาการอย่างนี้ก่อนที่เขาจะตีสัตว์เขาจับสัตว์ให้นอนเสียก่อน แล้วอีกลักษณะหนึ่งก็คือคนฆ่าหมู ก่อนจะฆ่าเขาจับหมูนอนลงก่อน เขาก็ต้องนอนเหมือนกันแล้วก็ถูกหอกตรึงทั้งหมด แล้วก็มีมีดนรกมืดมีดใหญ่ เฉือนคอลึกลงไปประมาณครึ่งเล่มเฉือนอยู่อย่างนั้นแบบก็ลงเรื่อยๆไม้ มีธรรมการอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม นี่ลักษณะการอย่างนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าคนทำบาปในท่าไหน ต้องไปเสวยทุกขเวทนาในท่านั้นแต่ความจริงไม่ใช่ท่าที่ทำ ไม่ใช่ท่าที่กำลังจะทำเป็นท่าที่จับเขาเป็นผู้ถูกกระทำ ในการแปลพระบาลีในด้านพระปริยัติ ท่านยังบอกว่าการปริยัติกับปฏิบัติมันจะหักขัดกันเพราะปริยัติดูหนังสือไม่เข้าใจ สำหรับฝ่ายนักปฏิบัติเขาเห็นมาเองเขาเข้าใจ แต่ว่านักปฏิบัตินี่ก็ต้องเลือกเหมือนกัน เลือกได้เฉพาะพวกที่ได้ทิพยคุยานบ้าง เฉพาะที่ได้ปัญญาสมาบัติบ้าง หรือว่าหรือว่าได้ปัญญาเล็กที่เราเรียกว่ามโนมยิทธิบ้าง จึงจะสามารถติดตามคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ นี่ย้ำพระอเวจีมหานรกนิดหน่อยเพราะว่าพูดค้างไว้ ต่อไปก็จะพูดถึงนรกบริวารของนรกขุมใหญ่ นรกหนึ่งขุมนรกใหญ่หนึ่งขุมมีบริวาร สิบหกขุม คือทิศละสี่ขุม ออกจากนรกขุมใหญ่แล้วต้องผ่านจะไปด้านไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวารสี่ขุมเหมือนกันหมด และอย่าลืมว่านรกทั้งสิบหกขุมทั้งสี่ทิศนี้มีลักษณะการลงโทษเหมือนกัน เป็นการให้สัตว์ทั้งหลายที่ออกจากนรกขุมใหญ่ผ่านสี่ขุมแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเลี้ยวมาตกทั้งสิบหกขุม ด้วยความจริงแค่สี่ขุมก็อาการหนักอยู่แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสไว้อย่างนี้ นี่ก็จะขอพูดย่อๆเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านทั้งหลายเวลาไปดูนรกจะได้รู้จักว่านรกนั้นมีอะไรอยู่บ้าง ไม่ใช่เดาส่งเดช พระองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัสว่านรกทั้ง สิบหกขุมนั้นมีชื่ออย่างนี้คือมีชื่อเหมือนกันบอกชื่อสี่ขุม อุสุทนรก ท่านรวมเรียกว่าอุสุทนรก คือว่ารวมเรียกว่าอุสุทนรกเพราะว่านรกทั้งสี่ขุมสิบหกขุมเรียกชื่อเหมือนกันหมดเป็นชื่อคล้ายๆสำนักงานใหญ่ ท่านกล่าวว่าอุสุทนรกนี้ล้อมรอบเป็นบริวารของนรกขุมใหญ่แปดขุมขุมละสิบหกขุม เพราะฉะนั้นอุสุทนรกนี้จึงมีรวมกันอยู่หมดทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม คือหนึ่ง ล้อมรอบชั้นสัญชีพระนรกสิบหกขุม สองล้อมรอบการสุตตนรกสิบหกขุม สามล้อมรอบสังฆาตนรกสิบหกขุม สี่ล้อมรอบโลลุวะมหานรกสิบหกขุม ห้าล้อมรอบมหาโลลุวะมหานรกสิบหกขุม หกล้อมรอบตาปะมหานรกสิบหกขุมเจ็ดล้อมรอบมหาตาปะมหานรกสิบหกขุม แปดล้อมรอบอเวจีมหานรกสิบหกขุมรวมเป็นอุสุตนรกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม ท่านกล่าวต่อไปว่าเพราะฉะนั้น จะกล่าวถึงอุสุทนรกเพียงแค่สี่ขุม ซึ่งล้อมรอบเป็นบริวารในทิศบุรพาของมหานรก ขุมที่หนึ่งคือสัญชีพนรกเท่านั้น เพราะว่าอุสุทนรก ในทิศอื่นๆก็ดีและในที่ล้อมรอบเป็นบริวารก็ดี ในมหานรกอื่นๆก็ดีมีเช่นมีชื่อเหมือนๆกัน ต่างกันในเพียงว่าจะมีโทษหนักเบากว่ากันเท่านั้น หมายถึงว่า สำหรับนรกที่ล้อมรอบสัญชีพนรกก็มีโทษเบาลงโทษเบาไปนิดหนึ่งมาขุมที่สองที่สามที่สี่ก็ทวีคูณขึ้นไป แต่การลงโทษคล้ายคลึงกันถ้าเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากัน เดี๋ยวนี้สำหรับนรกขุมที่หนึ่งเรียกว่าคูถานรก นี่ต้องขออภัยกำลังเป็นหวัด คันพ้นท่านบอกว่าคันพ้นโทษจากนรกขุมใหญ่แล้ว หากเศษกรรม ยังไม่สิ้นสัตว์นรกทั้งหลายก็ต้องเคลื่อนออกจากนรกขุมใหญ่ไปรับทุกข์โทษอยู่ในนรกบริวาร ที่ใกล้ชิดมหานรกเป็นอันดับที่หนึ่งต่อไป นรกบริวารที่ตั้งอยู่ใกล้ชิดกับมหานรกเป็นอันดับที่หนึ่งมีชื่อว่าคูถานรก ก็คูถานรกนี้ที่เต็มไปด้วยหมู่หนอนเป็นอันมาก ซึ่งแต่ละตัวก็มีปากแหลมคมเหมือนเข็ม ทั้งตัวก็อ้วนพีใหญ่โตเท่าช้างสาร และดูน่าเกลียดน่ากลัวมาก เมื่อเห็นสัตว์นรกตกลงมาถึงคูถานรกนี้เจ้าหนอนนรกเหล่านั้นก็แสดงความอาการยินดีมีความหิวขึ้นมาทันที ดีใจมากเข้ามาได้ก็ล้อมกันกัดสัตว์นรกนั้นต่างพากันแทะกัดกินเนื้ออย่างอร่อยอร่อย จนกระทั่งเหลือแต่กระดูก เมื่อเหลือแต่กระดูกก็พากันกัดกินกระดูกต่อไป ให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัส หนอนนรกบางตัวที่ตัวยังเล็กพอเข้าไปถึงกาย อันใหญ่โตกว่าของสัตว์นรกแล้วก็พากัน ไต่เข้าไปในปากไปกัดกินไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตปอด แล้วก็ลอดออกมาทางเบื้องทวารเบื้องล่างบ้างข้างบนบ้าง กัดกินอวัยวะภายในเสร็จแล้วก็ออกมาจากปากแลดูน่าสะอิดสะเอียน บรรดาสัตว์ทั้งหลายนรกทั้งหลายเหล่านั้นต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจนกว่าจะสิ้นกรรม สิ้นกรรมนี้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าไม่ได้บอก นี่จำไว้ก็แล้วกัน <coughs> สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิจงอย่าลืม จำชื่อให้ดีดูลักษณะให้ดีอย่าลืมว่าตามพระบาลีท่านพูดไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้น ในการที่ถูกกัดถูกกินถูกทึ่งแบบนี้มันจะเจ็บปวดอย่างไหนก็ลองคิดเอายุงกัดเรานิดเดียวเราบอกว่าเจ็บ มดกัดนิดเดียวบอกว่าเจ็บนี่แกกินเนื้อเถือเนื้อเถือหนังเถือไส้ตับไตไส้ปอด แล้วก็จงอย่าลืมว่าเหลือแต่กระดูกนะแกไม่ตาย เนื้อหมดไปหนอนเลิกแทะเมื่อไรเนื้อเกิดมาใหม่หนอนก็แทะใหม่ ต้องรับผลกรรมอย่างนี้ไปจนกว่าจะสิ้นโทษ ผมว่าอย่าลงเลยดีกว่าครับนรก สำหรับนรกขุมที่สองชื่อว่ากุกุลนรก ท่านกล่าวว่าเมื่อพ้นโทษจากคูถานรกแล้วหากเศษกรรมยังไม่สิ้น จะสิ้นอะไรต้องผ่านนรกนี้แล้วต้องไปยมโลกิยนรกออกจากนั้นต้องเป็นเปรตออกจากนั้นต้องเป็นอสุรกายออกจากนั้นยังเป็นสัตว์เดรัจฉาน น้อยนักที่จะตกเฉพาะนรก เพียงเท่านั้นแล้วก็พ้นไปต้องเป็นคนที่คนที่มีกรรมน้อยเบาเขามาก ท่านบอกว่าเศษกรรมยังไม่สิ้นไปสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องเคลื่อนออกจากไปรับ ออกไปรับโทษอีก ในอุสุทนรกอันดับที่สองที่เรียกกันว่า กุกุลนรก ก็ในกุกุลนรกนี้เต็มไปด้วยเถ้ารึง ไอ้เถ้ารึงก็คือเถาวัลย์มันร้อน แดงเป็นเหล็ก ร้อนฉานเป็นเหล็ก สำหรับเผาสัตว์ นรกทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาแห่งกล้าแข็ง สัตว์นรกทั้งปวงมาถูกเถ้ารึงอันร้อนแรงเผาศีรษะให้ย่อยยับ ละเอียดไปเป็นจุน ย่อมได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัสให้เถ้ารึงนี่ออกเขาจะพลาดไป เถ้าคือถ่านหมายว่าถ่านละเอียด มันมีความร้อนแรงจัดตกพบลงไปมันก็เผาจนไหม้ร้อนจะร้องจะโอดจะโอยไม่มีความสำคัญ เขาทั้งหลายอย่างนั้นเหล่านั้นไม่มีใครเมตตาปราณี เมื่อร่างกายถูกบดขยี้ถูกเผาจนละเอียดแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ถูกเผาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นโทษ นี่กฎของกรรมนิดหนึ่งเราก็ต้องไปตกนรกขุมใหญ่ แล้วกลับมาเล่นนรกขุมเล็กอีกเราต้องคิดกันนะ ต้องคิดกันระมัดระวังหน่อย สามอาสิตะปตานรก ท่านบอกว่าพอพ้นจากกำแพงแห่งกุกุลนรกแล้ว ก็มาถึงนรกบริวาร แห่งอุสุทนรกอันดับที่สามที่เรียกว่าอสิปตานรก อสิปตานรกนี้มีไม้มะม่วงใหญ่ ซึ่งมีใบดกครึ้มอยู่หลามาก มีมากนะผมจะว่าตามบาลีภาษาที่จะขัด ถ้าต้องดัดแปลงนิดหน่อย และดูประหนึ่งท่านบอกว่าเหมือนกับสวนอุทยานมีความสวยสดงดงามน่ารัก แล้วก็มีใบครึ้มมีใบหนากว้างใหญ่ไพศาลเป็นเป็นบริเวณกว้างสัตว์ทั้งหลายนรกทั้งหลังเหล่านั้นมีความ ที่มีกรรมยังไม่สิ้น เมื่อหลุดพ้นจากกุกุลนรกแล้วก็มาถึงอสิปตนรก และเห็นสวน มีต้นไม้ซึ่งตนไม่เคยเห็นมาในกาลก่อนต่างก็ดีใจ พากันกล่าวว่า กล่าวแก่กันและกันด้วยภาษานรกว่าเราทั้งหลายเป็นผู้คนมีบาปเอ๋ย มาเถิดเราพากันไปอาศัยในสวนมะม่วงนั้นเถิดคงจะมีความสุขกายสุขใจ เพราะเราได้รับทุกข์ทรมานมามาก ต่างคนต่างก็ดีใจว่าดังนั้นแล้วเขาก็ชวนกันเพื่อจะไปนั่งไปนอนเล่นใต้ต้นมะม่วงนั้น แต่พอเข้าไปยังไม่ทันที่จะได้นั่งได้นอน ตามที่ตั้งใจต้นมะม่วงก็กลายเป็นต้นมะม่วงนรก แสดงความเป็นมะม่วงนรกให้ปรากฏชัดนั่นก็คือมีลมพัดมาอย่างแรง ใบมะม่วงที่ดกครึ้มก็กลายเป็นหอกด้ำบ้างดาบบ้าง หลุดร่วงลงมาถูกร่างกายของสัตว์ขาดกระเด็นกระเด็นขาดกระเด็นไปถูกตรงไหนขาดตรงนั้นเลือดแดงฉาน ฟังไปแล้วก็หลับตานึกไปด้วย ว่ากรรมเนี่ยแม้เราถูกน้ำนิดเดียวมันก็แย่แล้ว เจ้าใบมะม่วงมันเป็นดาบคมกริบหอกคมกริบทิ่มแทงไม่เลือกที่ ทำให้เป็นแผลเวอะหวะทั้งกายก็มีแขนขาดขาขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ตัวขาดก็มี แล้วว่าไอ้ขาดขาดอย่างนี้จะนึกว่ามันขาดไปเลยมันไม่ขาดขาดแล้วก็ติดติดก็โดนใหม่โดนใหม่แล้วก็ขาด เมื่อบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นต่างกันก็เห็นท่าไม่เป็นเรื่องแล้วไอ้ต้นมะม่วงจังไร เราจะอาศัยมีความสุขกลายเป็นหอกเป็นดาบหล่นลงมาทนไม่ไหว คิดว่าจะเป็นลูกมะม่วงจะกินให้อร่อย แต่บังเอิญเป็นหอกเป็นดาบก็พากันเผ่นหนีออกจากบริเวณนั้นอยู่ไม่ได้แล้ว ท่านกล่าวว่าในขณะเดียวกัน ก็เกิดความอัศจรรย์เพราะปรากฏว่ามีกำแพงเหล็ก มีเปลวไฟลุกโชนพุ่งปราดแดงโล่ไอ้ไฟแสงไฟก็พุ่งเข้ามาหาสัตว์ สัตว์นรก และข้างล่างกับไฟข้างล่างพุ่งมาจากแผ่นดินโผล่โผล่ขึ้นมา บังหน้าสัตว์นรกไว้ ไฟข้างบนเข้ามามาเรียกว่ามากันหมดเป็นไฟทั้งหมดอีกคราวนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วงแล้ว ต้นมะม่วงเป็นหอกเป็นดาบพื้นแผ่นดินมีกำแพงกั้นไฟพุ่งเข้ามาไฟข้างล่างพุ่งเข้ามาไฟข้างบนพุ่งเข้ามาแกก็วิ่งอยู่ในบริเวณของไฟ ก็ลองคิดดูร่างกายเป็นแผลเวอะหวะมาโดนไฟเผาจะมีสภาพเป็นยังไง เลือดก็แดงฉานวิ่งวนเวียนไปมา ท่านก็กล่าวว่าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีสุนัขนรกร่างกายใหญ่โตเท่าช้างสาร วิ่งมาขบกันกัดกินเลือดกินเนื้อสัตว์นรกจนเหลือแต่กระดูก นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแร้งมีกามาจิกกินที่มีปากเป็นเหล็ก พากันมาโฉบเฉี่ยวแย่งกันกินจิกกันกินแบบสบายๆลองหลับตานึกสภาพแบบถึงนึกสภาพของแบบนี้ ว่ามันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนบ้าง ศึกษากันไว้ ไม่ใช่มาเล่าสู่กันฟัง ที่ท่านนั้นหลายคิดว่านรกไม่มี ก็ฝึกอภิญญาให้ปรากฏหรือว่าทำทิพยคุยานให้ปรากฏ ทำมโนมยิทธิให้ปรากฏหรือว่าอภิญญาใหญ่ให้ปรากฏ อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็สอบสวนคำสั่งคำสอนคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ว่านรกตามที่กล่าวนี้มันมีจริงไหม ความจริงพูดมันนี่ตามพระบาลีท่านย่อถ้าดูอาการจริงๆจะเสียวสยองน่าจะสยองมาก ตอนนี้ก็ว่ากันไปตามกฎของกรรมอายุเท่าไหร่ท่านไม่ได้บอก ต่อไปเมื่อกรรมนี้มันพ้นเขตที่จะต้องตกนรกขุมนี้แล้วก็ต้องไปขุมที่สี่ เรียกว่าเวตรณีนรกพอพ้นจากกำแพงอสิปตนรกแล้วหมายความหมดกรรม หมดหน้าที่ที่ต้องลงโทษจุดนี้ ก็เข้าสู่บริเวณอุสุตนรกอันดับที่สี่ ซึ่งมีชื่อว่าเวตรณีนรก ก็ในเวตรณีนรกนี้เป็นสถานที่เต็มไปด้วยน้ำเค็ม น้ำแสบ แล้วก็ตั้งอยู่ชั่วกับ มีเครือหนามเหล็กล้อม มีไอ้เครือวันน่ะเครือหวายเครือหวายหนามเครือหวายหนามนี่มันก็เป็นเหล็ก ล้อมรอบเป็นขอบขัน ในถ้ำกลางปรากฏว่าเป็นดอกปทุมคือดอกบัว เยอะแยะสวย ข้างๆบริวารบริเวณบริเวณแม่น้ำก็มีเถาวัลย์มีต้นหวาย กลางกระแสน้ำก็มีดอกบัวสวยงามน้ำก็ใสสะอาด บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเห็นเข้าก็เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำที่มีความเย็นน่าอาบน่ากิน ต่างก็ปลื้มใจยินดีหวังอยากจะได้ดื่มน้ำกินให้สบาย มาวิ่งมาโดยเร็วเพราะกายอดอยากเมื่อเห็นเมื่อเห็นน้ำก็ดีใจ เพราะว่าไม่ได้กินน้ำมานาน ครั้นพอมาถึงเข้า พอมาถึงก็แล้วก็รีบพากันกระโจนลงแม่น้ำ เพราะไฟมันเผาร้อนเต็มทีนี่ เห็นน้ำแทนที่จะอยากแต่กินอย่างเดียวก็อยากอาบด้วย พอโดดลงไปไอ้เครือหวายมัน ที่คมกริบมันเป็นเหล็กเห็นแล้วมันเป็นหวายธรรมดา ก็มีหนามเหมือนกับห่อกระดาษ ก็บาดร่างกายทำให้เป็นแผลเวอะหวะ แล้วก็จมอยู่ในน้ำเค็ม ลองคิดดู เป็นแผลด้วยถูกน้ำเค็มมันก็แถมเจ็บก็แล้วยังไม่พอแถมแสบอีกด้วย เขาทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัส แล้วก็ทำไมยังไงต่อไป อ๋อ หลังจากนั้นก็มีเปลวไฟพุ่งขึ้นจากหวาย เจ็บด้วยแสบด้วยมีไฟเผาด้วย น่าน่าน่าสยดสยอง แล้วก็ที่อยู่ในแม่น้ำนั่นเอง ไฟนรกไหม้ร่างกายของเขา เขาก็ดำน้ำหนีสิ ทำให้ดำแล้วไหม้เกรียมเหมือนกับต้นไม้ที่ถูก ไฟเผาด้านตั้งอยู่ในป่า เขาบอกว่าบางคนมีร่างห้อยตองแต่งตองแต่งเป็นนิยาคล้ายๆกับเครื่องประดับบนหนามหวาย ร้องดิ้นกระวนกระวายในไม่ช้าก็ตกลงไปในดอกบัว หล่นจากหนามลงไปในดอกบัวไอ้เจ้าดอกบัวก็เป็นดอกบัวเหล็ก มีกลีบเป็นคมกริบ บาดบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น และเจ้าดอกบัวนี้ก็ไม่ใช่คมอย่างเดียว นอกจากคม แล้วมันก็ยังแถม มีไฟเสียด้วย เผาร่างกายของเขาให้ไหม้แล้วก็ร่างกายขาดเป็นจุนไม่จุนไปมันก็ดิ้นทุรนทุราย พอดูจะเหมือนกับเขาท่านบอกว่าเหมือนกับปลาที่ถูกทุบหัวดิ้นไปดิ้นมามันเจ็บก็เจ็บไฟก็ไหม้ไฟร้อนก็ร้อน ดิ้นไปดิ้นมาพลัดตกจากดอกบัวลงไปในน้ำ เมื่อถึงในในใจตอนลงในน้ำนี่เขาก็ดีใจว่าพ้นกรรมเสียที ตอนนี้เองท่านบอกว่าน้ำมันก็แสบมันก็เย็นจัดแล้วก็แสบแล้วก็เค็ม ท่านกล่าวตามพระบาลีว่ามากูจะดำลงไปในในในน้ำนี่เถิดหนีแล้วแค่รอยจะพบน้ำเย็น ให้สบายใจ เขาทั้งหลายยังพากันลงไปในน้ำเมื่อในคมเมื่อลงน้ำแล้วก็ดำลงไปพอจุ่มน้ำก็พบกับคมมีดคมหอกคมดาบในน้ำเขาอีกไอ้น้ำก็เย็นเย็นแล้วก็แสบแสบก็ถูกคมหอกคมดาบทำอันตราย ท่านกล่าวว่าได้รับทุกขเทเวเทเวทนาอย่างสาหัสทำให้ร่างกายเวอะหวะแหว่งหนักเข้าไปอีก เออมันเป็นแผลอยู่แล้วก็โดนหนักเข้ามาอีก ต้องร้องสะดุ้งเสียหวาดกลัวด้วยความเจ็บสาหัสเท่านี้ก็ยังไม่พอ ยังถูกนายนิรยาบาลซึ่งมือถือหอกแหลนเหลาเงือกเงือแล้วก็จ้องจ้วงแทงเอาแทงเอา เหมือนกับมนุษย์ในโลกเราแทงปลาเออพวกแทงปลานี่ระวังให้ดีนะ แทงปลาที่อยู่ในน้ำได้ฉมวกเหมือนกันมาแบบเดียวกัน นายนิรยบาลก็เก็บเอาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้น เอาขอเกี่ยวลากขึ้นมา บังคับให้นอนหงายบนแผ่นเหล็กที่เผาจนแดงโชน แล้วก็เอาเหลาเหล็กงัดปากให้อ้าขึ้น เอาก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชนที่กำลังสุกแดงยัดใส่เข้าไปในปาก พอถึงปากปากก็ไหม้ตกไปถึงคอคอก็ไหม้ตกไปถึงท้องท้องก็ไหม้ เฮ้ยถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ไหม้หมดข้างในก็ไหม้ไอสัตว์นรกมันก็ไม่ยอมตายร้องครวญครางอยู่อย่างน่าสงสาร ต่อจากนั้นนายนิเรนิเรบาลเห็นสัตว์นรก กินก้อนเหล็กแดงร้องครวญครางหนักสวยทุกขเวทนาอย่างนั้น คล้ายกับจะมีจิตใจกรุณาจึงร้องถามว่าท่านอยากกินอะไร อยากกินน้ำเลย เพราะนั้นก็บอกข้าพเจ้าอยากกินน้ำเหลือเกินมันร้อนอยากจะกินน้ำ เพราะก้อนเหล็กแดงมันร้อนจัดกินน้ำจะได้เย็นๆหายร้อน มันนายไอ้นายนิรยาบาลก็จึงพากันเอาน้ำทองแดงที่เคี่ยวเดือดดีแล้ว เดือดพล่านมากรอกลงไปในปากของบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเพื่ออยากน้ำแต่พอน้ำถึงปากปากก็พังทำลายพอถึงคอคอก็พังถึงท้องท้องก็พังพินาศ ตกไปถึงลำไส้ลำไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ขาดกระจุยเรี่ยราดไปแต่ไม่ตายเก่งอยู่ยงคงกระพัน นี่เป็นอันว่ามาตกนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องผ่านนรกบริวาร ทั้งสี่ขุม อย่าลืมว่าโทษแต่ละขุม ทั้งสี่ขุมโทษแบบนี้นรกลึกลงไปเท่าไหร่การทุกข์ทรมานมันก็มากไปกว่านี้ เป็นอันว่าท่านกล่าวไว้ตอนท้ายบาลีเหลือเวลาอีกนาทีครึ่ง ท่านบอกว่าท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายอุสุทนรกทั้งสี่นี้ตั้งอยู่เรียงรายเป็นลำดับกันไป ในทิศบุรพาเบื้องหน้าเห็นสัญชีพนรกนี่ท่านพูดทิศเดียวนะ แม้ในอีกสามทิศก็เช่นเดียวกัน เป็นอนุว่านรกที่ตกนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องออกมาผ่านนรกบริวารสี่ขุม ถ้ากรรมหนักยังไม่สิ้นไปก็ออกจากขุมที่หนึ่งของนรกขุมใหญ่ผ่านนรกบริวารสี่ขุมแล้วก็ไปตกนรกขุมที่สอง ออกจากนรกขุมที่สองตกบริวารสี่ขุมแล้วก็ไปเข้านรกขุมที่สามว่ากันตามลำดับ ตามหน้ากฎของกรรมอรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย อย่าลืมว่าที่บาลีบาลีท่านว่าไว้เป็นแต่เพียงตัวอย่าง แต่การรับผลกรรมจริงๆถ้าจะดูกันจริงๆแล้วก็ไปให้เห็นด้วยอำนาจมโนมยิทธิที่เรากำลังฝึกกัน แล้วหลายท่านที่กำลังได้อยู่แล้วจะทราบว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่กล่าวมาไม่มีอะไรผิด และก็ยังน้อยไปกว่าความจริงเพราะพูดความจริงให้หมดไม่พูดไม่ไหว เพียงแค่นรกขุมเดียวเรานั่งคุยไปจนตายมันยังไม่จบมองดูเวลามันก็หมดไปแล้วในวันนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่สาวกขององค์สมเด็จพระชิน พระทศพลโดยทั่วถึงกันสวัสดี